ขณะนี้ เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ มาติดตามกันต่อข่าวเช้า เวิร์คพอยท์ ครับ ก็
กรณีที่มีกลุ่มวัยรุ่นแก๊งโจ๋นะคะเข้าไปบุกโรงพยาบาลแล้วก็ไปทำร้ายคุณหมอเจ้าหน้าที่พยาบาลของโรงพยาบาลวิภารามนะคะหลังจากที่ทราบว่าเพื่อนตัวเองเนี่ยเสียชีวิตนะคะเอาล่ะเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของคดีแยกย่อยกันไปนะคะทั้งในส่วนของคนที่ตายที่ไปทะเลาะวิวาทกันแล้วมีคนตายส่วนของการบุกรุกโรงพยาบาลและส่วนของการทำร้ายเจ้าหน้าที่บุคลากรในโรงพยาบาลนะคะมีข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้คุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยเขาสันนิษฐานกันว่าเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องยาเสพติดหรือเปล่า
ครับ อืม อ่า
ครับ
อืม
แล้วก็มีคนมาให้ข้อมูลบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่มีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่า
ปรากฏมันมีนะคะ
ครับ
มันมีนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ว่ามาดูความคืบหน้ากันก่อนล่าสุดเนี่ยคำสารภาพของคนที่ง้างหมัดต่อยเข้าไปที่หน้าคุณหมอสาวที่อยู่ที่วิภารามเขาเนี่ยเขาบอกว่าในตอนนั้นนะคะคือลักษณะเนี่ยมันจังหวะที่เขาได้ยินว่าเพื่อนของเขาตายแล้วมีคนบอกว่าตายก่อนถึงโรงพยาบาลก็เลยเกิดอาการโมโหเข้าไปต่อยนี่จังหวะที่นายคนนี้เข้ามานะคะแล้วก็จ้วงต่อยเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าลักษณะก็คือไม่ไม่พอใจอะ
ครับ อืม
ที่ได้ยินว่าเพื่อนตัวเองตายก็เลยก่อเหตุแบบนี้นะคะแล้วทีเนี้ยตัวนายมินน้องชายเนี่ยโดนร่างแหเข้าไปในฐานต่อยเจ้าหน้าที่บุรุษพยาบาลไปด้วยเพราะเจ้าหน้าที่บุรุษพยาบาลมาต่อยเขาน้องก็เลยต่อยเข้าที่บุรุษพยาบาลเลยกลายเป็นมีสองคนแล้วนะคะบาดเจ็บแล้วหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงโดนเหวี่ยงไปกระแทกกับกำแพงจนกระทั่งเป็นแผลก็กลายกลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสามคนเนี่ย
ครับ
เขาเพิ่งจะเปิดปากบอกเนี่ยที่ว่าเขาทำไปทั้งหมดเนี่ยเขาโมโหที่ทราบว่าเพื่อนเสียชีวิตแล้วพอได้ยินหมอมาพูดแบบนี้บันดาลโทสะง้างต่อยปักเขาให้
อืม ครับ
คนที่ต่อยคุณหมอเนี่ยคือนายพานุวัฒน์สุขแย้มหรือว่านายกั๊กอายุยี่สิบเก้าปีส่วนน้องชายของเขาคือนายนิพนธ์วันชมหรือว่านายมินที่บอกว่าเห็นพี่โดนเจ้าหน้าที่บุรุษพยาบาลต่อยก็เลยเข้าไปต่อยบุรุษพยาบาล
อ่า นี่สองคนนี้แหละหัวโจก
เออ ค่ะ
นี่นะครับ
สองคนนี้นะคะ
เป็นพี่น้องกันด้วย
อ่า
เดี๋ยวลองฟังทั้งสองคนหน่อยฮะ
นี่อย่างเงี้ยครับผมว่าเดินเดินออกก็ต่อยโดนสักถากอะพี่จำได้
เขาต่อยโดนเราไหม
โดนพี่โดนแต่มันไม่แรงมากอะพี่มันก็แบบว่าเฉียวๆจังหวะคนมันบังๆกันอย่างเงี้ยครับนั่นแหละแล้วผมก็เดินออกมาครับพี่ก็เลยเดินเดินออกออกจากนอกประตูเลยแม่แม่คิวออกมาบอกว่าขอเถอะหมอเขาจะรักษานี่อย่างเงี้ยครับ
แล้ว
ผมว่าเดินเดินออกไป
ต่อยได้ปะ
ต่อยครับ ต่อยหมอผู้ชายครับ
โดนไหม
คนเดียวครับ
โดนไหม
โดนครับ
หมอไม่ใช่เกี่ยวด้วย
ก็เขาเขา
หมอผู้ชายต่อยผมไง
ต่อยพี่ผมไงพี่ผมก็เลยต่อยเขา
แต่เราไม่ใช่
โอ้ต่อยต่อยพี่ผมไงผมก็เลยต่อยต่อยต่อยเขากลับไปอะไรอย่างเงี้ยคือจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่
ครับ อืม ครับ
นั่นมันห้องฉุกเฉินนะคะ
นี่นายกั๊กนี่คนนี้วันนั้นเนี่ยใส่เสื้อสีเหลืองเดินเข้ามาคนแรกเลย
เออ
ไอคนที่พูดเมื่อสักครู่นี่แหละฮะ
ใช่แล้วก็น้องชายเนี่ยคนที่เดินตามหลังมา
ค่ะ
ฮะ
นี่นะฮะ
หัวเกรียนเกียนเสื้อสีน้ำเงินฟ้าเนี่ย
เออ
ที่ง้างเข้าไปเนี่ยสองคนนี้
นี่ แล้วก็โน่นเสื้อเหลืองอีกคนหนึ่งทำท่าเข้ามา
เสื้อเหลืองกำลังจะปรีเข้ามา
ค่ะ
โดยโดยมีญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยญาติของนายคิวเนี่ยเข้าไปห้าม
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ พวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแก๊งวัดมหาวงศ์นะครับซึ่งตำรวจเนี่ยจับ กลุ่มที่ก่อเหตุที่เป็นแก๊งวัดมหาวงศ์มาสิบสี่คน นี่นะครับ สิบสี่คนนะฮะ
ค่ะ
ก็มีผู้ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนี่นะครับแต่ว่าหัวโจกจริงๆเนี่ยมีสามคนเขาเรียกว่าเป็นตัวเปิดเนี่ยสามคน
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแก๊งโรงเหล็กเนี่ยโดนจับมาคนหนึ่งก็คือคนที่เป็นมือแทงในคิวเสียชีวิต
ครับ
อืม
โดยแก๊งโรงเหล็กที่โดนจับเนี่ยชื่อว่านายธนพลหรือนายแจ็ค ที่เขาบอกว่าเอาเหล็กขูดชาร์ปเนี่ยไปแทง ในคิววัยรุ่นอายุ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยจนกระทั่งเสียชีวิตนี่นะ
ครับ
แล้วก็ มีแก๊งมหาวงที่ได้รับบาดเจ็บที่ส่งไปโรงพยาบาลปู่เจ้าเมืองสมุทรสองคนก็คือในต้นกับในเจ๋งนะครับที่เป็นนอนเจ็บอยู่ที่ห้องฉุกเฉินอีกโรงพยาบาลหนึ่ง แล้วก็ถูกพวกแก๊งมหาวงเนี่ยตามไปทำร้ายนะ
ค่ะ
นี่นะครับ
นี่ก็คือโฉมหน้าคนที่อยู่ในเรื่องราวนี้ทั้งหมดนะคะก็จะมีทั้งคนที่
ครับ
ถูกจับคนที่ตำรวจกันเอาไว้ว่าเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์เท่านั้นสี่คนขวาของแก๊งมหาวงนะคะส่วนแก๊งโรงเหล็กเนี่ยจำนวนจะน้อยกว่า
ครับ
แต่ทีนี้ในส่วนของคดีค่ะอย่างที่บอกนะคะมันเกิดขึ้นหลายกรรมหลายวาระมันจะมีทั้งหมดเนี่ยสามคดีรวมเจ็ดข้อหาสามคดีที่ว่ามีอะไรบ้างก็คือคดีแรกคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ บุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนอันนี้คดีที่เขาไปตีกันนะคะก่อนมาโรงพยาบาลส่วนอีกคดีหนึ่งก็คือคดีที่โรงพยาบาลวิภารามชัยปราการมีสองข้อหาด้วยกันก็คือบุกรุกในเวลากลางคืนแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นส่วนคดีที่สามคือคดีที่ไปเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าแบ่งเป็นสามข้อหาคือบุกรุกในเวลากลางคืนทำร้ายผู้อื่นโดยใช้อาวุธแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์นะคะ
ครับ
ก็ทั้งหมดนี้
อืม
อ่า
โดนไปทั้งหมดเจ็ดข้อหาสามคดี
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าต้นเรื่องมันมาจากคนที่ชื่อในแฮก
เอ็น ฮะ ครับ
แฮกเนี่ยเป็นตัวต้นเรื่องแฮกนี่อยู่ฝ่ายของแก๊งมหาวงศ์
ครับไหนตอนแรกบอกว่าไม่มีคดีไม่มีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องไง
คือเขาบอกว่าในแฮกคนนี้เนี่ยนะครับเป็นคนที่จะเอายาบ้าเนี่ยสิบเม็ดไปแลกกับสว่านไฟฟ้า ของคนรู้จัก
อ่า
ซึ่งการที่เขาจะเอายาบ้าสิบเม็ดเนี่ยไปแลกสว่านไฟฟ้าเนี่ยเขาต้องเดินผ่าน ซอยวัดโรงเหล็กซอยโรงเหล็กนะฮะแล้วก็ต้องเดินผ่านบ้านของกลุ่มแก๊งโรงเหล็กนะครับ
อ๋อ อ๋อ มันเดินเข้าไปในดงเสือเลยว่าอย่างนั้น
คือเดินผ่านบ้านของนายเจ๋งหนึ่งในสมาชิกโรงเหล็กนี่นะซอยโรงเหล็ก
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยนายแฮกคนนี้เนี่ยนะครับพอเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นปุ๊บถูกสั่งห้ามและขู่จากอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจข้อหาบุกรุกก็เลยมีปากเสียงกัน
อืม
นายแฮกก็เลยโทรตามพวกมา
อื้อฮือ
ก็คือโทรตามหาพวกที่ซอยมหาวงศ์เนี่ยไปก่อเหตุ
แล้วก็รวมในคิวที่ตายด้วย
ครับก็โทรตามพวกไปหนึ่งในนั้นก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยไปด้วยก็คือในคิว
อืม
ครับ
นี่นะฮะ
อันนี้ภาพนี้คืออะไรคุณบรรจง
นี่คือภาพที่ตำรวจเนี่ยเขาเอาตัวในแฮกหรือว่านายอรรถพลเนี่ยไปหาจุดที่ซ่อนยาบ้า
อ๋อ
เห็นบอกว่าเอายาบ้าสิบเม็ดเนี่ยไปซ่อนจุดนี้
ครับ
อืม
ทางตำรวจก็เลยพาตัวไปดูสุดท้ายเจอก็ถูกดำเนินคดีเพิ่มอีกข้อหาครอบครองยาเสพติด
ค่ะ
เออ
นี่นะครับ
ไอ้ที่ตอนแรกบอกว่าไม่มียาเสพติดมาเกี่ยวข้องเนี่ยคือเขาไปถามในส่วนของญาติคนตาย
ครับ
อ
เออ
ว่าเนี่ยที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้จนกระทั่งตายเนี่ย
า
ครับ
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหมทางภรรยาทางญาติก็บอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่มีเรื่องยาเสพติดอย่างเด็ดขาด
ครับ เออ คือญาติคนตายบอกว่าลูกเนี่ยก็เฮโรตามเพื่อนไป
อืม
อ่
เห็นว่าเพื่อ
ครับ
า
นมีเรื่องแต่ไม่รู้หรอกว่าต้นเรื่องเนี่ยในนายคนนี้เนี่ยไปมีเรื่องอะไร
ครับ
อย่างแม่ของเอ่อเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปคุยนะครับทั้งกับแม่ของฝ่ายของแก๊งโรงเหล็กแล้วก็แม่ของฝ่ายแก๊งมหาวงศ์นะครับแม่เอาไปดูแม่ของแก๊งมหาวงศ์กันละกันแม่ของแก๊งมหาวงศ์เนี่ยนะฮะที่ต้องสูญเสียลูกชายก็คือในคิวไปเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยคุณกวางนลิสานะครับได้เดินทางไปคุยนะครับกับนายอนันต์วาสนาอายุ สี่สิบเจ็ด ปีแล้วก็นางสนธยาวาสนาอายุ สี่สิบเก้า พ่อและแม่ของนายรัชพงศ์หรือคิวซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตนะฮะโดยทางครอบครัวเขาก็นิมนต์พระสงฆ์เนี่ยไปทำพิธีเชิญวิญญาณลูกชายซึ่งอยู่ในจุดเกิดเหตุก็คือภายในซอยโรงเหล็กนะครับก็ต้องเข้าไปในซอยโรงเหล็กแล้วก็ไปเจอแม่ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยจากนั้นเนี่ยนะครับแม่ของนายเจ๋งที่เป็นแก๊งโรงเหล็กเนี่ยก็เข้าไปจับมือกับแม่ของนายคิวแสดงความเสียใจต่อมาพระก็ทำพิธีเชิญวิญญาณประมาณสิบนาทีก่อนจะเดินทางกลับอันนี้แม่ของสองฝ่ายเนี่ยเขาจับไม้จับมือกันนะ
ค่ะ
คือถึงแม้ว่าลูกเนี่ยจะทำร้ายกันแต่ว่าแม่เนี่ยเข้าใจหัวอกนะนะว่าสูญเสียลูกชายไป
อืม
ผู้สื่อข่าวครับได้เดินทางไปที่วัดมหาวงศ์ที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการคุยกับแม่ในคิวผู้เสียชีวิตก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในแฮกไอตัวต้นเรื่องนี่นะฮะโทรตามเพื่อนอีกคนนึงบอกว่ามีเรื่องกันที่ซอยโรงเหล็กมาช่วยหน่อยแต่ลูกชายก็คือในคิวเนี่ยไปด้วยเพราะอยู่ด้วยกันก็ลักษณะเฮโลกันไปโดยไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายถึงขั้นมีการไปทำร้ายหมอถึงขั้นมีการบุกทำร้ายคู่อริไปถึงโรงพยาบาล ซึ่งตัวเธอกับสามีก็ได้ขอโทษหมอไปแล้วรู้สึกแย่จริงๆจริงๆแล้วลูกชายก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยแต่ถูกตราหน้าว่าเป็นแก๊งวัดมหาวงศ์ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นแก๊งแต่อย่างใดเอาเดี๋ยวลองฟังแม่ของนายคิวผู้เสียชีวิตหน่อยฮะ
คือคิวเป็นเด็กมหาวงตรงนี้แล้วมันมันก็พูดยากว่าคิวเขารักเพื่อนก็มีเพื่อนเยอะคือคิวเป็นเด็กมหาวงตรงนี้แล้วเขามาใช้ฉายาตั้งแก๊งว่าเด็กมหาวง มันไม่ได้หมายความว่าอยู่ในกลุ่มนั้นต้องเป็นคนเลวไปหมดอะไรเงี้ย คือเขาเป็นเด็กนักศึกษาดีมากรับผิดชอบครอบครัวดีมาก
ตอนนี้เขามีการสารภาพว่าอาจจะเป็นเรื่องยา ตรงนี้น้องคิวไม่รู้คุณแม่ไม่ยืนยันว่า
ใช่ ไม่ไม่รู้ลูกไม่มีทางนี้เด็ดขาด น้องมีลายน้องจะเดินในสายพระของเขาแค่เจ็บ ใช่ไหมแต่อย่างแม่ไม่มีไม่มีวันที่ว่าจะได้น้องกลับคืนมาแล้วจะถามว่าแม่อาฆาตเขาไหมไม่
อันนี้แม่ของแก๊งมหาวงศ์นะฮะที่เสียชีวิตนะฮะมาดูแก๊งโรงเหล็กกันหน่อยนักข่าวของเรานะครับคุณกวางลลิสาก็ไปพูดคุยกับนางสุเทียมเหมาะตัวซึ่งเป็นแม่ของนายชยธรหาชัยหรือเจ๋งหนึ่งในแก๊งโรงเหล็กซึ่งแม่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยลูกชายนั่งอยู่ในบ้านกับนายสุปกรณ์หรือเต๋าแล้วก็มีนายธนพลทองชัยนายแจ็คมือแทงเนี่ยโดยลูกชายเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาในพื้นที่ทราบชื่อต่อมาก็คือนายอัตพลหรือแฮกนะครับซึ่งก็เป็นตัวต้นเหตุเนี่ยในแก๊งมหาวงศ์นะฮะบอกว่าจะเข้ามาทำการซื้อขายยาบ้าจำนวนสิบเม็ดแต่ว่าต้องผ่านบ้านของนายเจ๋งซึ่งนายเจ๋งเนี่ยไม่ยอมจึงได้ไล่และก็ขู่ว่าจะแจ้งความในข้อหาบุกรุกนะครับปรากฏว่าไม่นานเนี่ยนายแฮกออกไปและก็กลับมากลับมาพร้อมกับพรรคพวกที่อยู่ในกลุ่มวัดมหาวงศ์นับสิบคนเข้ามาทำร้ายนายเจ๋งเข้ามาทำร้ายนายแจ็คและก็นายเต๋ามีทั้งมีดมีทั้งปืนมีทั้งไม้และก็ไม้เบสบอลนะครับจนทำให้กลุ่มของลูกชายต้องหนีเอาตัวรอดแต่ว่าจังหวะที่หนีก็ได้รับบาดเจ็บตามๆกันนางสุเทียมเนี่ยยืนยันว่าลูกชายและเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้เป็นแก๊งที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและก็ไม่รู้จักกับอีกฝ่ายมาก่อนตอนนี้กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะไม่เคยมีเรื่องราวกับใครมาก่อนและก็กลัวอีกฝ่ายจะกลับเข้ามาทำร้ายซ้ำรู้สึกเห็นใจครอบครัวของนายคิวที่ต้องสูญเสียลูกชายตอนนี้ก็กลัวเหมือนกันที่จะถูกอุ้มนะฮะจึงให้ไปอยู่บ้านญาติที่ต่างจังหวัดก่อนเอาฟังเสียงของแม่ของนายเจ๋งผู้บาดเจ็บอยู่ในแก๊งโรงเหล็กหน่อยครับ
มหาวงหรือเปล่า มาขายให้ลูกชายป้าเนี่ย
มาขายลูกชายเลย
เออ มาขายเลยเท่า
อืม
เออ
มาขายเลย
แต่เด็กไม่เอา
อืมแต่ลูกชายไม่เอาปฏิเสธ
เออปฏิเสธแล้วก็ไล่เขาไป
อืม
บอกว่าอย่ามายุ่งแถวนี้ เดี๋ยวตำรวจจะมา เดี๋ยวตำรวจจะมาแล้วพ่อแม่จะลำบาก ไปไกลๆเลย
อ๋อ
ไปขายที่อื่น
ค่ะ
มาตีลูกป้าในบ้าน พอรวมตัวกันมาแล้วนะ เขาก็มาตีที่บ้าน แล้วก็เลย ชุลมุนชุลเกกันไป
ค่ะ
อืม ชุลมุนชุลเกก็เลยเกิดบาดเจ็บขึ้น
ค่ะ
ทางฝ่ายเขาก็เลยเสียชีวิต แต่ทางฝ่ายป้าบาดเจ็บ ไอ้เรื่องเรื่องยาเนี่ย เจ๋งก็ไม่รู้จักเขา เออ คือเขาเข้ามายังไงไม่รู้
คืออยู่ๆเข้ามาเฉยเลย
แล้วบ้านเรา บ้านเราเนี่ยก็อยู่กันสงบสุขมาตั้งสี่สิบกว่าปีแล้วนะลูก
ค่ะ
เนี่ยเห็นหนูก็เห็นสภาพเนี่ยคือเราอยู่ในป่าในดงกันอย่างเงี้ย อืม
ทีนี้ก็ยืนยันว่าไม่ใช่ว่าเป็นแก๊งโรงเหล็กแก๊งมหาวง่
ไม ลูกป้ารับประกันได้เลยเนี่ยถามพวกป้าป้ายายายดูสิ
จ้ะ
เขาไม่มีแก๊ง
อืม
เขามีแค่เพื่อนทำงาน
อืม
นี่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือ คุณแม่ของนายเจ๋งเนี่ย
ค่ะ
ก็อยู่ฝ่ายของซอยโรงเหล็กนะเขาก็บอกว่าเนี่ยอยู่กันดีๆอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
จะพาผ่านพื้นที่จะมาแลกยาบ้าอะไรกันเขาก็ไม่ยอมสิก็เลยมีเรื่องกันนี่นะฮะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
อ่ะแต่ว่ากลุ่มที่ไปทำร้ายหมอกับบุกเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นกลุ่มของ
อ่ะ
วัยรุ่นกลุ่มวัดมหาวงศ์นะ
ค่ะ
ไม่ใช่กลุ่มของโรงเหล็กแต่อย่างใด
อืม
ครับ
ไอ้กลุ่มวัดมหาวงศ์เนี่ยนะที่ไปต่อยหมอ
ค่ะ
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยเห็นบอกหมอเนี่ยยังขวัญเสียอยู่เลย
โอ้จะไม่อยู่แล้วค่ะวิภารามที่นี่นะคะ
ครับ
คุณหมอบอกขอออกจากโรงพยาบาลนี้เลยนะคะซึ่งทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็บอกว่า
อืม
เอาล่ะ เพื่อความสบายใจของคุณหมอ คือโรงพยาบาลในเครือวิภารามชัยปราการตรงนี้เนี่ยนะคะ ในวิภารามเนี่ยเขาก็มีอีกหลายแห่ง ก็เลยเดี๋ยวพูดคุยกัน ตกลงว่าจะให้คุณหมอที่ถูกทำร้ายเนี่ยไปในโรงพยาบาลเครือวิภารามที่อื่นแทน หรือที่ไหนก็ตามที่คุณหมอสบายใจนะคะ ก็จะเป็นไปตามความประสงค์ของเจ้าตัวเดี๋ยวฟังเสียงของทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะ
คือคนเราเนี่ยมีใจเมตตามีความบริสุทธิ์ใจนะช่วยเหลืออย่างเต็มที่แต่กลับโดนอะไรที่ไม่คาดฝันเนี่ยโอ้โหขวัญหนีดีฝ่อเลยละ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ขนาดผมจะไปพบจะไปคุยด้วยยังไม่ค่อยได้เลย
ครับ
นะครับแกขอร้องผมบอกว่ามีอะไรก็ให้ผมแทนไปก่อน นะครับแล้วแกยังไม่รู้ว่าแกจะยอมกลับมาทำงานที่นี่อีกหรือเปล่า
ครับ
นะครับแต่ว่า บอกกับผมบอกว่าใครไม่เจอก็ไม่รู้หรอก
ใช่
นะครับผมก็เลยยอมรับเลยว่าเอาอย่างนี้เบื้องต้นพักไปเต็มที่ก่อนเลย
อืม
นะครับสิ่งหนึ่งที่แกกลัวว่าถ้าเกิดแกมาเดี๋ยวเกิดเขาแค้นแกจะมาเล่นงานแกอีก
โอ้นี่ค่ะผอ.ท่านก็ให้คุณหมอลาพักได้เต็มที่นะคะ
อืม
ให้เต็มที่เลยนะคะ ส่วนว่าจะย้ายไปที่ไหนก็เป็นไปตามความประสงค์ของคุณหมอที่ถูกทำร้ายเลย ส่วนบุคลากรทางการแพทย์คนอื่นๆ ที่วันนั้นอยู่ในเหตุการณ์ก็ขอลางานเหมือนกันนะคะ เขาตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันเกิดเหตุเนี่ยทุกคนพยายามช่วยกันรักษาผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ ปั๊มหัวใจกว่า ห้าสิบ นาที ที่ผ่านมาเนี่ยทางโรงพยาบาลรักษาเคสจากการที่วัยรุ่นทำร้ายร่างกายกันบ่อยแต่ก็ครั้งนี้เนี่ยถือว่ารุนแรงสุดๆแล้วนะคะ ยังได้พูดคุยกับทางตำรวจเลยว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องเอามาตรการการรักษาความปลอดภัยรูปแบบเดียวกับร้านทองมาใช้อะค่ะ คือใช้วิธีตั้งเบอร์โทรสายด่วนไปที่สถานีตำรวจนะคะ ซึ่งในส่วนของคุณหมอตรงนี้ก็เอาล่ะ ถ้าเกิดคุณหมอท่านนี้เนี่ยประสงค์จะย้ายไปที่อื่น ต้องบอกว่า ก็น่าเสียใจแทนคนในพื้นที่นะ เพราะคุณหมอเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับคนไข้มาตลอดนะคะ ข้อมูลมาแบบนี้คุณหมอไม่อยากอยู่แล้วนะคะ วิภารามชัยปราการตรงนี้ค่ะ
ครับ
อืม
นี่นะครับ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความรุนแรงในเขตของโรงพยาบาลนะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้ที่สมุทรปราการใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวรอดูนะเรื่องนี้จะสรุปจบยังไงนะเพราะว่า เขาบอกว่าเนี่ยเรื่องคดีเนี่ยเขาจะเอาให้หนักเลยนะ
ครับ
อืม
คืออัยการบอกแล้วนะว่า เวลาบรรยายฟ้องในสำนวนเนี่ยส่งฟ้องต่อศาลเนี่ย
ค่ะ
จะขอให้ศาลเนี่ยลงโทษแบบไม่ปราณี
อืม
อืม
หมายความว่าจะ ขอให้ลงโทษโดยไม่ต้องรอลงอาญานะครับติดคุกจริง
อืม
เดี๋ยวต้องรอดูว่าสรุปแล้วคดีนี้เนี่ย
ค่ะ
บทสรุปนะจะออกมาแบบไหน
เออ
อืม
กลุ่มที่ไปบุกโรงพยาบาลต่อยหมอต่อย เจ้าหน้าที่แพทย์นี่นะ
ค่ะ นิดนึงนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ครับ
มีข้อมูลตรงนี้มีคนเขาแชร์มาบอกว่า
ครับ
ในห้องฉุกเฉินเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆในการช่วยชีวิตเนี่ย
ครับ
ครับ
มูลค่ามันเท่าไหร่กันบ้างไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยไม่จบแค่เป็นข่าวแค่นี้หรอกค่ะเดี๋ยวจะต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายให้กับโรงพยาบาลด้วยนะ
อืม อ๋อ อ่าอ่า
มันมีเยอะเลยนะคะคือไม่รู้นะตอนนี้ว่าอะไรเสียหายไปบ้างแต่ลองฟังดู
ครับ
ครับ
คร่าวๆสมมุติว่าถ้าในห้องนี้มีเครื่องกระตุกหัวใจแล้วพัง
อา
เครื่องละ สามแสนห้าหมื่น นะคะเครื่องวัดความดันอัตโนมัติเครื่องละแสนนะคะแล้วก็จะมีเครื่องช่วยหายใจชนิดควบคุมด้วยปริมาตรเครื่องละ
ครับ
แปดแสนห้าหมื่น นะคะ
ครับ
ครับ
ไอ้ที่ภาพที่เราเห็นเนี่ยไอ้ที่โยนเก้าอี้โคมโครมโคมแล้วก็ไปทำอะไรพังเนี่ย
อ๋อ อันนั้นที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
เออ
คือโรงพยาบาลที่สอง
อืม
นี่เก้าอี้นี่เก้าอี้พลาสติก
ค่ะ
เก้าอี้อะไรต่างๆเก้าอี้ไม้นี่โอ้โหจับได้จับเขวี้ยงหมด
ใช่แล้วถ้ามันไปโดนไอ้เครื่องพวกนี้พังนะคุณผู้ชมคือที่ปู่เจ้าเนี่ย
คือ เออนี่ฮะ นี่
ไม่มีคนเจ็บก็จริงแต่ของพังเยอะ
ครับ
เสียหายครับ
อะค่ะ
อ่า
ลองดูเลยจะต้องโดนไปกี่ล้าน
อืม นี่กระจกก็ร้าว
ครับ
ค่ะ
อืม